ขณะที่อเมริกายุโรปและยูเครนยังคงเรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพที่สร้างสรรค์รัสเซียกลับโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนอย่างไม่ลดละโดยการโจมตีเกือบพันครั้งในรอบ 3 วันที่ผ่านมาด้วยงบประมาณสูงถึง761ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยูเครนถอนแค้นส่งโดรนเกิน300ลำพาตะวันตกมุ่งหน้าถล่มกรุงมอสโกการขาดแคลนเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ทำพลังการโจมตีของรัสเซียลดลงสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามยูเครนรัสเซียกันอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับสำหรับชาวยูเครนแล้วนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนั้นถือว่าเป็นคืนที่นอนไม่หลับเป็นเวลาติดต่อกันถึง3วัน หลังจากที่กองกำลังรัสเซียเปิดฉากโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงนะครับต่อเนื่อง นะครับทั่วทุกภูมิภาคของรัสเซียโดยเฉพาะเมืองหลวงกรุงเคียฟนี่แหละครับสัญญาณเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศมันดังขึ้นเป็นเวลา 5-6 ชั่วโมงทุกๆคืนเลยนะครับ3คืนติดต่อกันกองทัพอากาศยูเครนรายงานนะครับว่ารัสเซียได้ส่งอาวุธและโดรนโจมตีทางอากาศถึง 995 ครั้งนะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่เคยมีมาก่อนในช่วงเวลาดังกล่าวรัสเซียทุ่มเงินถึง761ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถล่มยูเครน3วันติดนะครับรวดนะครับ24 25 26ซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยในวันเสาร์นี่แหละครับมีการใช้งานโดรนและขีปนาวุธ264ลูกนะครับวันอาทิตย์367ลูกและก็วันจันทร์364ลูกท่านผู้ฟังครับโดยรวมรัสเซียทำให้มีผู้เสีย โดยรวมนะครับรัสเซียทำให้ชาวยูเครนนี่แหละครับได้รับบาดเจ็บประมาณ100รายและเสียชีวิตทั้งหมดนี่แหละครับ14รายรวมถึงเด็ก3รายในพื้นที่ต่างๆของประเทศยูเครนการโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผู้นำชาติตะวันตกนี่แหละครับกำลังกดดันให้รัสเซียเข้าร่วมการเจรจาอย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงเพิ่มระดับการโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยทุ่มทรัพยากรจำนวนมากในกระบวนการนี้นี่นะครับมีการคำนวณการโจมตีในช่วง3วันที่เกิดขึ้นนี่แหละครับซึ่งเกิดขึ้นที่การโจมตีติดต่อกันนี่เลยครับทำให้รัสเซียต้องทุ่มงบประมาณถึง 761.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งการโจมตีครั้งนี้นะครับรวมๆแล้วมีการใช้โดรน 903 ลำนะครับรวมถึงโดรนซาเอ็ดและถูกจัดการหรือว่าถูกกำจัดโดยระบบป้องกันต่างๆของยูเครนนี่แหละครับ 799 ลำ ขณะที่มีการใช้ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ KH-59 69 นี่นะครับจำนวน 4 ลูก KH-101 นี่เลยครับจำนวนถึง 64 ลูก KH-22 ซึ่งไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่จำนวน 1 ลูก และก็ขีปนาวุธอิสคันเดอร์พิสัยไกลนะครับ อิสคันเดอร์แล้วก็ KN-23 นี่แหละครับจำนวนถึง 23 ลูก ในจำนวนขีปนาวุธทั้งหมดนี่แหละครับ 92 ลูกนี่แหละครับมันถูกสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันภัยอากาศได้ถึง 60 ลูกนะครับซึ่งดูเหมือนว่าที่เหลือนี่แหละครับมันก็ไปถล่มเป้าหมายแต่หลักๆแล้วขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้นะครับอิสคันเดอร์ยังได้รับบทบาทเป็นพระเอกในเรื่องของการที่มันสามารถหลบหลีกระบบป้องกันได้เพราะฉะนั้นอิสคันเดอร์จึงเป็นกลายเป็นภัยมหันต์ถ้าเผื่อมีการใช้งานโจมตีเข้าไปในดินแดนของ ยูเครนขณะที่ขีปนาวุธอย่างอื่นๆอย่างเช่น KH-101 คาลิบ KH-5969 เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าไม่ค่อยเกินความสามารถของระบบป้องกันภัยอากาศสักเท่าไหร่ ท่านผู้ฟังครับนักวิเคราะห์ทางทหารเผยว่านะครับว่าการขาดแคลนเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นี่แหละครับมันทำให้พลังยิงขีปนาวุธของรัสเซียลดลงอย่างมากในปัจจุบันการขาดแคลนเครื่องบินยิงขีปนาวุธอย่างเช่นตู160ตู 95MS นี่แหละครับมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่อธิบายว่าทำไมกองกำลังรัสเซียจึงยิงขีปนาวุธพิสัยไกลในการโจมตีร่วมกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับความสามารถในการผลิตขีปนาวุธต่อเดือนที่มันทำได้ถึงเดือนหนึ่ง150 ลูกท่านผู้ฟังครับมีการใช้ขีปนาวุธล่อน55 ลูกในวันที่ 25 พฤษภาคมและอีก 9 ลูกในวันที่ 26 พฤษภาคมทำให้ขีปนาวุธล่อนที่ยิงจากอากาศทางทะเลและบนบกนี่แหละครับมีรวมๆกันแล้ว 191 ลูกเพื่อโจมตียูเครนในครั้งใหญ่ 5 ครั้งนับตั้งแต่ปี 2025 คาดว่าศัตรูนี่แหละครับรัสเซียนั้นกำลังมีการสะสมขีปนาวุธต่างๆไว้เพียงพอซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับว่ารัสเซียนั้นต้องการสะสมอาวุธเพิ่มเติมจึงมีการใช้งานน้อยหรืออาจจะเป็นงานประเมินข่าวกรองนี่แหละครับในเรื่องของจำนวนการผลิตมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงซึ่งความแตกต่างระหว่างการผลิตกับการใช้งานนี่แหละครับมันอาจจะน่าจะเกิดจากการขาดเครื่องบินหรือว่าเครื่องบินบรรทุกนี่แหละครับ เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆนี่แหละครับมันทำให้เกิดความยากลำบากในการจัดการระบบโจมตีรวมถึงการเหตุการณ์ที่โดรนยูเครนนี่แหละครับที่มันไปทำลายทั้งสนามบินไปทำลายคลังน้ำมันโดยเฉพาะอย่างเช่นที่เอ็งกิล2ที่ซาราตอฟนี่แหละครับมันทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงท่านผู้ฟังครับ ก่อนหน้านี้นี่แหละครับเราทำรายงานนะครับว่ารัสเซียมีการซ่อมบำรุงขนาดใหญ่สำหรับเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ตู 95MS ตู 22M3 และก็ตู 160 รวมถึงเหตุการณ์การโจมตีคลังน้ำมัน และก็สนามบินแองเกล 2 ที่ซาราตอฟนี่แหละครับมันทำให้ประสิทธิภาพการโจมตีของรัสเซียมันลดลงอย่างมากขณะที่การโจมตีด้วยขีปนาวุธคาลิบที่นี่นะครับที่มันก็เสี่ยงที่จะทำให้เปิดเผยตำแหน่งของเรือในทะเลดำเพราะว่าถ้าเผื่อมันโผล่ขึ้นมาแล้วไปจ้าเอ๋กับยานผิวน้ำอย่างเช่นมาคูล่าเนี่ยแหละครับมันจะยิ่งยุ่งเข้าไปกันใหญ่ ท่านผู้ฟังครับการใช้งานจริงๆของตู 95MS นั้นสามารถใช้งานได้จริงไม่ถึง 10 ลำจากจำนวนที่มีทั้งหมดนี่แหละครับมันมีประมาณ 40-50 ลำนะครับขณะที่ตู 160 นั้นก็ใช้งานจริงได้เพียง 6 ลำจากจำนวน 18 ถึง 13 ถึง 18 ลำซึ่งส่วนใหญ่นั้นมันก็กำลังทำการซ่อมบำรุงและก็มีการอัปเกรดขณะที่ตู 22M3 นั้นแทบจะทำการขึ้นบินไม่ได้แล้วในปัจจุบันรัสเซียจึงต้องฝากความหวังไว้กับขีปนาวุธอิสคันเดอร์ KN-23 เนี่ยครับซึ่งถือว่าเป็นอันตรายที่สุดในบรรดาขีปนาวุธที่มีการใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับสำหรับเหตุการณ์ค่ำคืนที่ผ่านมาตามเวลาของยูเครนรัสเซียนี่แหละครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอไปเมื่อเช้านี่แหละครับเรานำเสนอเหตุการณ์ที่มีการขึ้นบินของกองทัพโดรนยูเครนจำนวนมากนี่แหละครับกำลังทำการขึ้นบินและเดินทางไปทางด้านตะวันตกของรัสเซียผ่านด้านตะวันตกของรัสเซียนะครับมุ่งหน้าไปทางกรุงมอสโกพร้อมกับมีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินขนส่งทางทหารของรัสเซีย 6 ลำนี่เลยครับมุ่งหน้าไปทางไซบีเรียตะวันออกล่าสุดมันก็มีรายงานจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับว่าตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 27 พฤษภาคมจนถึง 7 นาฬิกาของเช้าวันที่ 28 พฤษภาคมตามเวลาของรัสเซียนี่เลยครับระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ทำลายหรือว่าสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนของยูเครนนี่ครับได้ถึง 296 ลำ นั่นหมายความว่าปริมาณโดรนที่มีการใช้งานในเมื่อเช้านี้ของกองทัพโดรนยูเครนนี่แหละครับมันต้องมีปริมาณมากกว่า 296 ลำอย่างแน่นอนเพราะว่ามันมีบางส่วนนี่แหละครับมันสามารถผ่าระบบป้องกันภัยอากาศและก็สามารถไปโจมตีเป้าหมายต่างๆได้มีรายงานการส่งโดรนโจมตีบริเวณมอสโกและอีก 13 พื้นที่ได้แก่พื้นที่ไบรอันนะครับเบลโกรอดวลาดิเมียร์วอโลเนตนะครับอิวานโนโวคาลูกาเคิร์สนะครับโอริออนนะครับเลียซานสโมแลนตะเวียและก็ตุลาซึ่งก็เป็นทางผ่านของกองทัพโดรนที่มันบินขึ้นทางด้านตะวันตก ซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีด้วยโดรนครั้งเดียวที่ใหญ่ที่สุดนะครับในดินแดนของรัสเซียนับตั้งแต่สงครามเต็มรูปแบบที่มันเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2022 ท่านผู้ฟังครับการที่ปริมาณขึ้นบินโดรนพร้อมๆกันจำนวนเป็นร้อยๆลำนี่แหละครับมันจึงทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับไม่สามารถที่จะจัดการได้หมดอย่างแน่นอนปริมาณการบินในระดับจำนวนขนาดนี้นี่แหละครับมันจึงสามารถเล็ดลอดฝ่าระบบป้องกันทะลุเดินทางไปถึงเมืองหลวงของรัสเซียได้ท่านผู้ฟังครับการโจมตีส่วนใหญ่มันก็จะไปโจมตีโรงงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอุปกรณ์ทางทหารโรงงานผลิตโดรนนี่แหละครับซึ่งยูเครนนั้น ยุทธศาสตร์สำคัญนั้นจะไม่โจมตีหรือว่าก่อความเสียหายให้กับพลเมืองคิดดูนะครับว่าถ้าเผื่อโดรนต่างๆเหล่านี้มันย้ายจุดจากยุทธศาสตร์ทางทหารไปโจมตีพลเรือนเหมือนที่รัสเซียอยู่ทำอยู่ปัจจุบันนี่แหละครับมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวรัสเซียขนาดไหนแต่ยูเครนก็ไม่ทำท่านผู้ฟังครับตามรายงานการโจมตีเมื่อเช้านี้ของกองทัพโดรนยูเครนมีรายงานนะครับว่าที่เมืองดูบาน่าเนี่ยครับเมืองใกล้ๆกับมอสโกเนี่ยครับโดรนได้ไปโจมตีโรงงานคอนสตราร์นะครับตามรายงานของสื่อเอสตานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงโดรนโอเรียนนี่แหละครับเป็นโดรนสำคัญโดรนลาดตระเวนสำคัญวิดีโอที่เกิดขึ้นที่มีการเผยแพร่กันนี่แหละครับในช่วงเช้าวันพุธเราจะเห็นช่วงเวลาที่โดรนนี่แหละครับมันทะลุฝ่าระบบป้องกันแล้วก็บินไปโจมตีโรงงานทำให้เกิดลูกไฟขนาดใหญ่ท่วมโรงงานซึ่งคาดหมายนะครับว่าโรงงานแห่งนี้นี่ครับคงได้รับความเสียหายไม่มากก็น้อยขณะที่เมืองเซเลโนกราดนี่แหละครับซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งในเขตของมอสโกใกล้ๆกรุงมอสโกเนี่ยครับโดรนก็ได้ไปโจมตีเทคโนโลยีปาร์คนะครับศูนย์เทคโนโลยีปาร์ค ELMA นะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้หลังจากมีการระเบิดเกิด
О,
ขึ้นซึ่งโรงงานแห่งนี้ก็จะผลิตระบบไร้คนขับ
о, я снял даже.
Очередь на вход в аэропорт.
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมอัตโนมัตินะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตโดรนต่างๆ ของรัสเซีย
И вот еще в ту сторону второй хвост пошел.
ท่านผู้ฟังครับการขึ้นบินของจำนวนโดรนที่มากกว่า300ลำนี่แหละครับมันผ่านพื้นที่ทางตะวันตกต่างๆของเมืองต่างๆของรัสเซียมันยังทำให้สนามบินต่างๆรอบๆกรุงมอสโกและพื้นที่การเดินทางของโดรนต่างๆเหล่านี้นะครับต้องปิดดำเนินการลงชั่วคราวจากการมาของกองทัพโดรนขนาดใหญ่ของยูเครนเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเครื่องบินพาณิชย์ต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ฟังครับยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพโดรนยูเครนก็คือยังเน้นการโจมตีพุ่งเป้าไปที่โรงงานผลิตต่อเนื่องของระบบอุปกรณ์ทางทหารของรัสเซียโดยเฉพาะพวกโรงงานผลิตโดรนผลิตอาวุธต่างๆนี่เลยครับการรวมฝูงโดรนโจมตีขนาดใหญ่แบบนี้นี่นะครับมันทำให้เกิดพลังในการทำลายและสร้างความหวาดกลัว
Охренеть.
ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐบาลของรัสเซียเหมือนกันเพราะว่าเหตุการณ์เมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับหลังมีรายงานการขึ้นบินของโดรนจำนวนมากของยูเครนกำลังเดินทางมาถึงทางฝั่งกรุงมอสโกมันก็มีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินขนส่งทางทหารนี่แหละครับจำนวนถึง6ลำขึ้นบินไปทางไซบีเรียตะวันออกซึ่งอาจจะเป็นการอพยพของเจ้าหน้าที่รัฐบาลของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะกำลังหวาดกลัวจากการโจมตีของโดรนยูเครนที่กำลังจะเดินทางมาถึง รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ